สองเหรียญ จริงๆ คนคนนี้เป็นคนที่เข้ามาในชีวิตของคุณแล้วล่ะ แล้วก็วนเวียนไปวนเวียนมาเนาะ คุณพยายามปรับตัวเข้าหาเขาพอสมควรนะคะ คุณพยายามใจดี พยายามใจเย็น พยายามดูแล พยายามอดทนนะคะ กับความสัมพันธ์นี้ แล้วคุณก็รู้สึกว่าคุณอ่านใจเขาได้ในระดับหนึ่ง หรือคุณเป็นคนที่มีความเก่ง มีความสามารถในการอ่านเดาใจคน หรือคุณอาจจะดูดวงได้นะคะ หรือชอบดูดวงเนาะ เพื่อที่อะไร เพื่อที่จะได้รู้ใจเขานะคะ เพื่อที่จะได้รู้ใจเขาให้ได้มากที่สุดนะ แล้วยังไงต่อ แต่มันมีเรื่องราวบางอย่างเกิดขึ้นกระทันหันทำให้ความสัมพันธ์นี้ค่ะ มันพังทลายเกิดการแบบกระทบกระทั่งทะเลาะนะคะ เกิดความเครียด เกิดความดราม่า เกิดความนิ่งนะคะ เกิดความนอยกันเกิดขึ้น เหนื่อยที่ผ่านมาคุณพยายามเยอะเนาะ มันก็เลยกลายเป็นว่าคุณเหนื่อย พอคุณเหนื่อยแล้วคุณก็เลยรู้สึกว่า มันไม่ไหวแล้วอะ มันไม่ไหวจริงๆนะคะ เขาอาจจะเป็นคนที่มีเสน่ห์ มีตัวเลือก มีทางเลือกจนคุณรู้สึกว่าคุณอยากยอมแพ้ หรือคุณอาจจะเลือกยอมแพ้นะคะ แล้วยังไง พอคุณยอมแพ้แล้วคุณจะสมหวังไหมคะ เขาเองก็นิ่งนะ แต่คนคนนี้เป็นคนนิ่งแต่มีความมั่นคงนะคะ เขาอาจจะไม่ค่อยแสดงออกหรอก ยังมีหวังอยู่นะ อย่างน้อยๆเนี่ย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ของความสัมพันธ์เนี้ย เรายังรู้สึกว่าคุณยังไม่หมดหวังอะ เพียงแต่ว่ามันต้องแก้ปัญหาอะไรบางอย่างในความสัมพันธ์นี้ ซึ่งคุณจะแก้คนเดียวไม่ได้ ก็ต้องมีการแก้จากเขานะคะ แต่เรารู้สึกว่าคุณยังมีโอกาสสมหวังอยู่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าเขาแบบว่า ถ้าสมมติว่าคุณ move on ไปนะคะ คุณ move on ไปแล้วคุณจะได้คำตอบ ถ้าคุณ move on ไปนะ ตอนนี้เราว่าคุณน่าจะพอเริ่ม move on แล้วล่ะ เพราะคุณเหนื่อย คุณจะได้คำตอบนะคะ เขาจะพยายามทำให้คุณกลับมาเชื่อใจเขาอีกครั้งหนึ่ง หรือเขาจะมาตกหลุมรักคุณตอนที่คุณ move on ไปนั่นแหละนะคะ เพราะฉะนั้นบอกเลยว่ากองที่หนึ่งรักครั้งนี้มีความหวังอยู่นะคะ มีโอกาสสมหวังประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ก็ฝากไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะ